บอสเฮ็ดหยัง กินบักลำไยบ่ บอส
รับตาหวานเนี่ยหัน
บอสกินลำไยบ่ บอส ผู้ใดซื้อลำผู้ใดซื้อลำไยมาให้ลูก
แม่
แม่หยัง
ไม่แข็ง ไม่แข็งบ่
ผู้ใดซื้อลำไยมาให้
แม่ ตาย
บูบี้แนมบี้
บุ ไปดูฮะ มัน ก็กินกันนะ กินนะ นะ
ผู้ผู้ใดซื้อลำไยมาให้บอส ไล่ไกลลงนะฮะ
อืมอืม ว้าย เลย เลยดู บุกแล้ว แม่ แม่แม่
ไม่ไม่เป็นไล่ไกลลงไม่เป็น
แม่แม่ แม่ เขาบอกว่ามันบอกกินกูรักกูเข้ามา
อ่ะหล่นลูกอ่ะตัวนี้อ่ะบริการเอาตัวนี้อ่ะไอ้ของเหรียญนาง
กินบัวกู ไปกินบัวกู แล้วแล้ว
บุก ด่ามันในเบ็นให้มันหาย ด่ามันให้มันบีด้วยล่ะทำทาน
มานี่เอามา
ได้อีเบ็น
ของเขาเลยมาให้ มาเลย มาให้มัน
หี คนบดี
เออ เอามามามาโอ้ให้อยู่ให้อยู่ให้
โอ้แพงแพงแพงไอ้จะเมนเยเมนมันลงมาจะเมนมันลงมาแหงหัวเบาหงางแหงหัวเปิกเปิกแหงข้างเหียนเหียนแหงจิลินจิลิน ให้เป็นตาแพงให้เป็นตาแพงคนนั้นแหงค่ะ ใช้หีมันสูหีจะหล่นมันจะใส่สูโอ้ยหียันยัน ลินเอ้ย ลินตา <laughs> เห็นไหมคะ
โอ้ญาติปานน่ะเนาะ
อ๋อ
ยิ้มแล้วขวดสองตัว
บ่จะกินลำไยหลายเลยลูก โบเบ้
ก็ว่าหุงเอาสักก่อนยังมาต้มมันจังอันนั้นไว้
แล้ว ของยายอีกแม่
ย่างอยู่บนรถเขาเอออามานะเบ็ด